สวัสดีครับน้องครับ เร่งเยอะไปไหมยกสองหรือว่าไม่
ก็ตามเกมครับ
มันตามจังหวะใช่ไหมยกสอง
ใช่
ยกสอง
ยกสี่เขาจู่โจมไวเราตั้งหลักไม่ทันแล้ว ช่วงการชกเขาสูงยาวกว่า พอเราไปอยู่วงในเราเสียเปรียบ ออกแข้งวงนอกเรายิงเราได้เปรียบกว่าแต่เราเกมมันบีบเกมเขาเดินไวเราก็ต้องถอยตั้งหลักมันไปพลาดยกสี่นิดเดียวครับ
คือที่จริง
ที่เหลือก็ถือว่าก็ต่อยได้ประทับใจไม่ใช่ว่าจะแย่
อืม
แค่ไปพลาดยกสี่ตรงนี้เกมเขาบีบมาตั้งแต่ต้นยกเขาเดินไวเดินไวปุ๊บเราจำเป็นต้องตั้งหลักพอตั้งหลักกลับว่าเป็นมวย ตัวเดินรองอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับพี่
ถ้ากรณีนี้ คาใจไหมอยากแก้มือกันใหม่ได้ไหม
แก้มือก็แก้ได้ครับขึ้นอยู่ว่าโปรโมเตอร์เขาจะจัดหรือเปล่าครับ
เราขอน้ำหนักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าแก้มือใหม่
น้ำหนักนี้ก็ต่อยได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับแต่แค่เหมือนยกสี่เราตั้งหลักไม่ทันเขาบีบเกมมาไว
อืม ครับ
ครับ
อ๋อ ฤทธิเดชวันนี้ยกสองนี่กัดน็อกเลยใช่ไหม
มันจังหวะเราฉายได้เราก็ฉายได้เราก็ฉาย
คือ คือออกหมัดออกอะไรแบบโอ้โหแบบ
ใช่
คือพูดง่ายๆว่าผิดหูผิดตานะ ยกสองนี่แบบ จังหวะช่วงยกสามยกสี่มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นมันยังไงมันเหมือนกับที่พี่เลี้ยงบอกไหม
ก็เป็นไร
ฮะ
ก็เขาได้สูง
อ๋อ
ด้วยก็เลย
จังหวะ
พอเขาเดินเร็วมาเรา ตั้งรับไม่ทัน
เออ อืมคือวันนี้ก็ถือว่าพลาดลูกไหน
ก็
หรือว่าเสียเปรียบความสูงเขา
ก็พลาดยกสี่ครับ เสียเปรียบด้วยนิดหน่อย
ยกสี่
เดินเร็วกว่า เขาเดินเร็วมาเราก็
เดินยกห้านี่มันสามารถมันต่อยได้ดีนะ ยกห้านี่เวลาออกหมัดออกอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะทำให้ดีมากเลยอ่ะ ใช่ไหม
มันไม่ทันแล้ว
แต่ว่ามันไม่ทันอ่ะนะ
ใช่
พอยกสามยกสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเยอะใช่ไหม อืม
มีอะไรฝากบอกแฟนๆนะ
เอา
ก็ขอโทษด้วยครับวันนี้ก็
ไม่เป็นไร อืม
เอาแชมป์มาไม่ได้
นะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชกให้
ไม่เสียของไม่เสียของ
ดีที่สุดแล้ว นะ
น้องเขามาแข็งแรงแล้ว
อ๋อวันนี้ใช่ไหม
ถ้าสมมติวันนี้ชนะนี่อัดฉีดเท่าไหร่ครับ
ผมไม่รู้
พอถึงไม่ได้
เอา เป็นกำลังใจให้น้องนะ
ช้อนกันอยู่ ช้อนไปนี่ไม่ต้องช้อนละมา เป็นไงวันนี้ ไอ้ตอนเร่ง
ว่าเร่งเยอะไปด้วย
ตอนเร่งยกสองอ่ะยกสามโดนเขาแก้เกมมาเราตกใจไหม
ถามว่าตกใจไหมมัน ไม่หรอกแต่ว่า
อืม
เขาได้ใหญ่อะพอเรา
อ่า
แก้กันไม่ได้ครับ
อ่า คือวันนี้รู้สึกว่าคือใหญ่แหละ
น้องใช่ครับ ใช่ใหญ่
ลูกหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเสียเปรียบคือลูกใหญ่เลยนะ
ครับน้อง
แต่เราก็ต่อยกับใครไม่เคยได้เปรียบอยู่แล้วถูกปะ
เขาก็มาแข็งแรงด้วยวันนี้
เออ
ใช่เขามาดีนะเขามาดี
ไม่เคยเด็ด ใช่
มาดีนะเอาจริงตอน2ยกแรกนึกว่า สบายแล้วนะวันนี้นะ
ก็
เออ
เราก็ไปเร่งเยอะด้วยครับเพราะว่า
อืม
คิดว่ายังไงก็คะแนนเป็นยกประมาณนี้
เออ
ก็แต่ก็ไม่เป็นไรพลาด อะไร
ว่ากันใหม่ไม่เป็นไรว่ากันใหม่
พลาด
มีใครที่รู้สึกคาใจอยากจะ เจอมากที่สุดตอนนี้ถ้าเลือกได้สักคนหนึ่งเจอยอดกตัญญูเหมือนเดิมไหมหรือว่าเจอใครเจอคนอื่นดี
แล้วผมไม่เรื่องไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืม เออ
แล้วแต่โปรโมเตอร์แล้ว
ไม่ถ้าเลือกได้สมมติเลือกได้ฉัตรพลอยไหม เออ
พี่สับพลอยก็ เอาไว้ก่อน
<laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนดีกว่า
เอาไว้ก่อนนะแต่น้ำหนักนี้ไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ครับ
ต่อยต่ำกว่านี้ได้เท่าไหร่ครับถ้าชกช่างเช้าชกเย็น
21ก็ได้
21ได้อยู่แต่ถ้าล่วงหน้าก็20ได้
20ก็ต้องบีบนิดหน่อย
บีบเลย
แต่ถ้า20กลางวันไม่ไหว
จะกลับอยากกลับไปลอง3ยกอีกสักทีไหม
อยากครับแต่ว่าไม่มีโอกาสสักที
อ่า
แต่ว่าคงมัน ไม่ใช่ทางของเราหรอก
อ๋อไม่ได้ทางของเราด้วยเนาะ
ก็ไป2ไฟต์
ถ้าไป3ยกนวมใหญ่โอเคไหม
ก็โอเคครับ
เออโอเคอยู่นะอ่ะโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับน้องครับ
ก็ดีใจมากครับ
2ยก2เราโดนเขาเยอะเหมือนกันนะ
นะครับโดนเยอะ
แล้วเขาแก้เกมไงตอนพักยก
ก็บอกอาจารย์ให้บอกให้เบียดไปเรื่อยครับแล้วก็เบียดเตะ
ทีมงานบอกว่าไง
กระเป๋าไอ้ป้อนนะกระเป๋าไอ้ป้อน
บังไปเรื่อยครับ
อันนี้คือแชมป์เส้นที่เท่าไหร่ละ
เส้นที่สี่ครับ
เส้นที่4ละมีอะไรบ้าง
มีอ้อมน้อยสองก็อตกหนึ่งครับ
อยากจะได้ล่ามเนินอะไรพวกนี้เองนะ
ก็อยากได้ครับ
เจอเพชรสมานได้ไหม122
ก็แล้วแต่แม่เอ๋ครับ
ได้หมดเลย
ครับ
อยากจะขอบคุณใครบ้างครับวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณแม่เอ๋แล้วก็นายสมจิตครับแล้วก็นายศรียาครับแล้วก็อาจารย์พี่ๆในค่ายครับแล้วก็ช่วยมาเชียร์ครับ
122ยังไหวสบายๆไหม
ก็ตึงตึงตึงครับเริ่มตึงแล้วครับครับ
ตึงแล้วนะ โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ก้าวไป